ข้อสี่นะคะก็ยังคงเป็นการให้เราจัดรูปนะคะ แล้วดูว่ากราฟเป็นรูปอะไรนะคะ เอ่ออันนี้จะมีกำลังหนึ่งอยู่หนึ่งตัวนะคะ ก็คือ สี่ เอ็กซ์ ที่เหลือก็คือเป็นยกกำลังสองนะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะเอากำลังหนึ่งเนี่ยมาไว้ทางซ้ายมือ แล้วก็เอากำลังสองเนี่ยไปไว้ขวามือนะคะอ่ะ ก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ เท่ากับ y ยกกำลังสองลบ สี่ แซด ยกกำลังสองนะคะ แล้วก็เอ่อเราก็จะไม่เอาค่าคงที่ตรงนี้นะคะ ไว้เป็นติดกับไอตัวแปรนะคะ เราจะเอามาไว้ข้างล่างนะคะ ก็คือเพราะฉะนั้นเราอยากให้มันหายไปก็หารด้วย สี่ ทั้งสองข้างของสมการ ทำยังไงก็ได้ทำทั้งสองข้างของสมการนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่ x เท่ากับ y กำลังสองส่วนสี่ลบ z ยกกำลังสองได้ละนะคะ ได้รูปนี้เรียบร้อยนะคะ กราฟที่ได้คือรูป อะไรเอ่ย อานม้านะคะ รูปอานม้านะคะอ่า รูปอานม้าอันนี้ครูเนื่องจากว่าเรื่องรูปรูปนี้ค่อนข้างที่จะวาดยากนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราจะวาดแบบคร่าวๆนิดนึงนะคะ ครูวาดให้ดูเลยแล้วกันเนาะ อืมนะคะ รูปอานม้านะคะรูปอานม้าตัวนี้จะเป็นตามแกน x ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอานมาทางแกน x นะคะแล้วก็ รูปนี้เดี๋ยวขออนุญาตใช้โปรแกรมวาดดีกว่านะคะแล้วเดี๋ยวครูจะเอาเอาเอา รูปจากโปรแกรมมาให้เราเห็นนะคะว่ามันหันยังไงเพราะว่าวาดเองมันจะค่อนข้างยากนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวครูจะไปยกจากโปรแกรมมาให้นะคะ อ่ะจากที่เราได้รูปอานม้านะคะก็ ครูก็พยายามละแต่ว่ารูปอานม้าเนี่ยบางทีหมุนพิษ ประหลาดอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้เวลาในการวาดพอสมควรเนาะก็เลยไปวาดมาให้จากโปรแกรมนะคะที่ชื่อว่าครูใช้ตัวนี้นะคะ Calc นะคะ Plot ทรี ดี อ่าก็คือใช้โปรแกรมตัวนี้วาดมานะคะ ก็จะได้กราฟถ้าเกิด x y z ปกติเนี่ยมันจะคือมาทางมาทางแกน x อย่างนี้เห็นไหมคะก็คือ เอ่อ คือถ้าเราตัดระนาบที่ x ที่มีค่าเป็นบวกเนาะมันก็จะได้ไฮเพอร์โบลาเห็นปะ อ่าอันเนี้ยก็คือถ้าตัด x ที่เป็นบวกก็คือค่าตรงแถวๆเนี้ยมันก็จะได้รูป ไฮเพอร์โบลารูปนี้เห็นไหมคะอืมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า x ที่เป็นลบ เห็นไหมมันก็จะได้ไฮเพอร์โบลาอีกอีกฝั่งหนึ่งที่มันมันจะเอียงไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเออแล้วก็ ตรงส่วนตรงกลางเนี่ยนะคะถ้า x เป็นศูนย์อ่าเดี๋ยวนะคะ ก็คือถ้าตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์เช่นระนาบ x y นะคะ x y ก็คือตัวนี้นะคะ มันจะได้เป็นพาราโบลาเห็นไหมคะอ่าจะมีโค้งพาราโบลาเกิดขึ้นอย่างนี้นะคะอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นรูปอานม้าที่เป็นรูปนี้เลยนะคะ ทีนี้เราอาจจะไม่ชินนิดนึงนะถ้าคือครูหมุนแกนนะถ้าครูหมุนแกนนิดนึงเนี่ยเนี่ยถ้าเป็นลักษณะรูปแบบนี้เราจะชินใช่ไหมคะถูกไหมปกติมันจะตาม z เนาะคือถ้าแกนนี้เป็นแกน z มันจะหงายๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็คือรูปอานม้านั่นแหละ แต่มันคือหมุนแกนนะคะ มาตามแกน x นั่นเอง ก็จะวาดยากนิดนึง แต่ว่าก็ใช้โปรแกรมช่วยได้นะคะ ในการที่จะวาดกราฟรูปนี้นะคะ